นี่ เกี่ยวสองตะขอเสร็จ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่ต้องอ่อย สอยได้เลย ถึงจะตัวน้อยแต่ก็100%นะ
ใช่ กับตะขอ CO แบบไม่มีตะกั่ว
นี่อ่ะจะสอยขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
แรกไป ตัวที่สองใหญ่กว่าเดิม
เอาแล้วครับ วางแล้วว่าตัวนี้ไม่ต้องเอา ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่น้องมา ล่าไอช่อนนะครับผม ก็ยังอยู่ที่หมาย นะครับอำเภอเชียงแสนเหมือนเดิม นะครับเนาะน่าจะเป็นคลองน้ำรัวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะหมายเดิมๆนี่แหละครับ แต่มื้อนี้จะพาพี่น้องลงนะครับเหยื่อไส้ปลาทูตีหน้าดินกันก่อนนะครับว่าวันนี้ร้อนมากนะครับจะให้ตีเหยื่อตอนนี้คงจะ ละลาย แน่นอนนะครับ น่าจะ40องศาทะลุ40องศานะครับตอนนี้ ร้อนมากเลยนะครับกะจะพาพี่น้อง รุ่น เหยื่อหน้าดินก่อนนะครับเป็นไส้ปลาทู นะครับเนาะ อุปกรณ์นะครับก็จะเป็นคันตีหน้าดินธรรมดานี่แหละนะครับ กี่ฟุตก็ได้ นะครับแต่7ฟุต8ฟุต9ฟุต นะครับ แต่คงจะไม่ถึง10ฟุตนะครับ คงไม่ได้ เน้นการอัดเหมือน ปลานาดินนะครับโดยทั่วไปนะครับแค่ปลาช่อนนะครับตัวก็ประมาณสัก โลหรือโลกว่าๆนะครับใหญ่สุดละนะครับที่ได้มาเต็มที่กับโล9 2โล นะครับเนาะสาย คันนะครับ เอาเป็นชุดเล็กก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องชุดใหญ่ นะครับ สัก7ฟุต8ฟุตนะครับกำลังดีนะสายในรอกก็เป็น15ปอนด์ นะครับเพราะว่าเหยื่อที่เราจะส่งออกไปเนี่ยมันเป็นไส้ปลาทู ผมตกแบบไร้สารไม่มีตะกั่วนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักเหยื่อมันก็เลยเบานะครับต้องใช้อาศัยสายเล็ก นะครับในการส่งเหยื่อ เนาะนะสาย15ปอนด์นะครับ แล้วก็ เนี่ยไม่มีตะกั่ว เป็นแบบไร้สารนะกิ๊บลูกหมุนนะครับกิ๊บลูกหมุนแล้วก็ลูกหมุนที่ติดกับชุดตะขอหน้าเนี่ย นะ สายหน้าเป็นสายลีดนะครับ60ปอนด์ นะครับตะขอเบอร์13นะ หรือบางท่านอาจจะใช้14ก็ได้ นะครับแต่ผมจะผูกเป็น2ตะขอนะ เนี่ยครับ2ตะขอก็เหมือนกับ การที่เราไปตก ปลากด เนาะ คือกันนะครับคือกันกับการไปตกปลากดนะครับเพื่ออะไรถึงสมัยถึงใส่2ขอ2ตะขอ เพราะว่าการพลาดนะครับตะขอเดียวอาจจะไม่เข้าปาก นะเปอร์เซ็นต์การเข้าปากมันน้อย ก็เลยต้องใช้2ตะขอนะฮะ นี่ สายลีด นะครับ PE นี่ ยาวประมาณศอกหนึ่ง นะ ลดความระแวงของปลา นะครับเดี๋ยวมาดูการเกี่ยวเหยื่อนะครับว่าไส้ปลาทู เกี่ยวเข้ากับตะขอแบบไหนนะครับหลายๆคนถามเข้ามาเนาะ ไส้ปลาทูนะครับ ก็ บางคนก็ถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ไปถามนะครับถามแม่ค้าในตลาดนะ เขาคนที่เขาทำปลาทูขายอะนะครับ ที่เขาทำปลาทูนึ่งปลาทูเข่งขายอะไปถามเขาว่า มีไส้ปลาทูไหม ก็ถามแล้วนะครับส่วนมากเพิ่นจะ อยู่บ้านนะครับเพิ่นคงจะบ่ได้เอามาขายน้ำดอกนะครับ วันต่อไปค่อยไปเอาหรือว่าให้เขาไปเอาที่บ้านให้ก็ได้นะครับ เขาจะเอาใส่ปลาทูออกนะครับคนที่ทำปลาทูขายปลาทูเข่งนะครับนะเนี่ยเอาออกมาจะเป็นแบบเนี้ย ไอ้เหงือกเนี่ย ตัด นะ ตัดส่วนเหงือกกับไส้เนี่ยระหว่างส่วนเหงือกกับส่วนไส้ตัดเลย ปั๊บ เหงือกเนี่ยอย่าเพิ่งเอาทิ้งนะครับ เราขว้างลงไปอ่อยได้ นะครับทำให้มันกลิ่นมันอยู่แถวๆเนี้ยปลามันจะเข้ามานะครับอ่ะ ผ่านไป เวลาเกี่ยวเหยื่อนะครับ ไส้ปลาทูเนี่ยเวลาออกหมายนะเอาซื้อน้ำแข็งไปแช่ด้วยก็ได้เนาะมันจะได้บอลล้วนนะครับอ่ะต่อไปวิธีเกี่ยวนะครับ เกี่ยวสองตะขอนะครับผม เกี่ยวตะขอไหนก่อนก็ได้เอาตะขอท้ายก่อนก็ได้ เกี่ยว ส่วนที่เป็นกระเพาะเพราะว่าส่วนที่เป็นกระเพาะมันจะเหนียว นะจะเกี่ยวได้อยู่ดีกว่า ส่วนที่เป็นไส้ เกี่ยวปุ๊บแล้วก็เกี่ยวปั๊บม้วนไปเกี่ยวไปตามกระเพาะมันเนี่ยไอ้ที่ยาวๆมันเนี่ย แล้วก็ม้วน นะ เนี่ยครับ ม้วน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 ไปตับกับตะขอเนี่ยแค่นี้พอละ นะอีกตะขอหนึ่งก็ทำเหมือนกันไส้ละหนึ่งตะขอพอละ ไม่ต้องเยอะ นะพอดีคำมันเลย นี่ เกี่ยวสองตะขอเสร็จ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ส่วนวิธีการอ่อยนะครับใครจะอ่อยก็ได้นะครับอ่อยไว้สัก วันหรือ2วัน นะเรามาตกกันนะครับแต่อันนี้ไม้นี่ผมไม่ได้อ่อยเลยนะครับ ไม่ต้องอ่อย สอยได้เลย นะ ลองเบิ่งติดตามรับชมกันเบิ่งว่าการตกปลาช่อน ด้วยไส้ปลาทูนะวันนี้ผลงาน จะดีมากน้อยแค่ไหนรอติดตามรับชมครับพี่น้อง
ไปเอาแนวมันแน่ใจไม่ต้องตะขอ
พี่น้องครับตอนนี้ก็ลงเหยื่อเรียบร้อยนะครับ5หลัง5คัน5ชุด นะครับเปิดหน้าลอกนะครับก็ได้นะครับบางคนอยากจะได้ยินเสียงลอกดังก็เอาเปิดให้ลื่นเลยนะครับเอาแบบว่าลอกที่แบบลื่นๆจริงๆเนาะพี่น้องเนาะให้มันลากขั้นอยากได้ยินเสียงนะครับเวลาเขาเผลอแบบเนี้ยครับอู้ขึ้นละ ขึ้นละขึ้นตอมเยอะแล้วครับ เวลาเขาเผลอเนี่ยครับ บางคนใส่วิธี เปิดหน้าลอกเลยแต่บางคนก็เปิดเบรกให้ลื่นเลยครับ ลื่นแบบไหลลื่นเลยนะครับเนาะถ้าสะดุดนิดเดียวครับ ไอช่อนมันระแวงอยู่แล้วมันจะคายเหยื่อ นะครับเนาะอ่ะ รอลุ้นนะครับพี่น้องครับ ตามสูตรตามแผน ตัวแรกไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวมันหลุด โอ้ ใส่โล่ครับพี่น้องตัวแรกแหกมันมากกับใส่โล่เลยนะครับเนาะไม่ต้องถ่ายครับ ทำไล่อาถรรพ์ครับส่วนมากถ้าทายตัวแรกเนี่ยกินปุ๊บมันจะหลุดปั๊บ <laughs> โอ้ อ้วนคักอ้วนแน่พี่น้องเลย โอ้โห โอ้โถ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 เข้าปากทะลุตาครับตัวนี้ ซีโอแบบไม่มีตะกั่วนะครับตัวแรกแหกหมาน มาตัวแรกก็แหกหมานตัวโล่เลยครับเอาพี่น้องเอามันหมานครับผมตัวแรกตัวโล นะครับ ผลงานจากการตีล่อนะครับโบแมนใส่ปลาทูนะครับเนาะใส่ปลาทูยังลุ่นอยู่นะครับเนาะมันขึ้นปุ๊บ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 อยู่ข้างนี่ละ เดี๋ยวมีลุ่นแน่นอนมื้อนี้เอาลุ่นกันไปต่อครับพี่น้องครับ แจ๋วก็ซอยขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ตัวแรกหลุดไป ตัวที่สองใหญ่กว่าเดิม นี่ ตะขอก็ระบวดแบบสี่โอไรตะกั่ว เต็มปากเขียดเต็มปาก
โอ้ งามครับตัวนี้
ขาเขียดยังคาปากอยู่เลย
<laughs> โอ้นี่จะใส่งามๆครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะโอเคนะครับ
ไป
เหยื่อ
ทำแต้มต่อ
หน้าดินยังไม่มี กระเตื้องเลย สงสัยต้องตีล่ออย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยววันหลังเอามาควิดมาลง
<laughs> โอเคครับลุยครับพี่น้องครับลุยต่อครับ โซ่สบายเนาะทำแดดเนาะ คักเนาะ นั่งตีไปเยอะปลาไปเนาะ
ตะขอดีนั่งเก้าอี้ตีก็กิน
โอ้โห
ผลหมาน
คักคัก
นี่
โอ้ตัวนี้สีขีดหมดแล้วนี่
นั่งตีไว้สามไม่ยอกก็ว่ะ นั่งเก้าอี้เนี่ย
นี่ไม้นี่
เนี่ย
ค้างนี่
เนี่ยไอ้ป่าหญ้าเนี่ย
โอ้มันสำบายครับโพดนั่งตีปลาก็กินมาเด้
นี่
โพดโพ
เฮ้ยคนมันหมาน หัวแฮมป่าน้อยหัวแฮมป่าน้อยหัวแฮมป่าน้อย
ลูกไส้ลาผมอยู่คน ความพยายามอยู่ใส่ความพยายามอยู่หัน มาลูกมาเร็ว
มากินนมแล้วแฮมมากินนม
มากินนมลูกเดี๋ยวพ่อชงนมให้เนี่ย มากินนมนอนลูก ไป เดี๋ยวผ้าตีรอแล้วครับพี่น้องครับ มายืนเฝ้าหาคุณพ่นอยู่นี่บ่มีอาการเลยนะครับเนาะ ต้องตีรอแล้วครับหาผลงานใหม่พี่น้องได้รับชมกัน นะครับ ไปลงข้างๆนี่ละเวลาปลากินจะได้ถ่ายทำได้ง่ายๆนะครับเนาะ ปลานาดินเนี่ยนะครับนะ ไอ้ยาไอ้ยาเอาละเว้ยลูกบ่าวผม <laughs> โอ้มันเอาจนได้ครับ <laughs> บอกให้กลับมาบอกกลับมามันเอาจนได้เว้ยโอ้โหนะ
ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้นะ ไอ้ยา โอ้ เอามาช่วยใกล้ลูกมา
แฮมป่าหยัง
เอ้ยละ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 
แฮม
มันเฮ็ดได้เลยครับความพยายามนะครับลูกเบาผมเนี่ย บอกให้กลับมามันก็บอกกลับมาจักเทื่อมันตีเป็นชั่วโมงเลย <laughs> สุดยอดครับ มันได้พอมันตัว <laughs> มันได้พอมันบักกันนี่
เสมอเสมอ2-1เสมออยู่
โอ้ใหญ่อยู่ลูก โอ้ <laughs> พ่อเห็นอยู่ไกลๆรู้ว่าตัวเล็ก
เล็กที่ไหน เล็กที่ไหน
อ๋อดู
พ่อปวดแขน
จับหางนี่ลูก ปวดแขนแล้วจับหางนี่ลูกโอ้โห ใหญ่เลยอะลูก เทียบแขนนี่ลูกเออจับตรงลูกหมุนมันอะ อ๋อเทียบแขนนี่เอาดูโอ้โหมีตัวน้อยเนี่ย โอ้โหสุดยอดตัวนี้มีครึ่งโลอะ ตะขอ กี่โอลูก4 โอเนาะ
ตะขอซีโอ
แบบ
ไม่มีตะกั่ว
โอเคมันมาลูก
ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว ไปแล้วปล่อยหน้าลอกไม่ทัน โอ้โห กินแล้วมัน วิ่งเลยอะ <laughs> ปล่อยหน้าลอกไม่ทันเอ้ยอาขว <laughs> กัดไปโดนครับพี่น้อง ตบเลยครับ ตัวนี้ ส่งสีตัวใหญ่อยู่ครับ
ไปมาหันเครียดตาไก่พ่อไก่ไก่งามมั้งเนาะ
โดโอ้เอาแล้วเอาแล้ว
หาหมูแฮมดีกว่าต้องหาหมูแฮม
โอ้แล้วลูกบ่าวผมเอาอีกแล้ว ดังตุ้มเลย โอ้ยเชื่อพอมันแห้งครับพี่น้องเลย โอ้สุดยอดสุดยอดลูกบ่าวผม ลูกไส้หลา ดังตุ้มเลยครับ
ตัวที่สองมาแล้ว
อ๋อตัวนี้เล็ก
รอบนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กแต่100%
ถึงจะตัวน้อยแต่ก็ 100% ใช่ไหม
ใช่ กับตะขอ
นี่
CO แบบไม่มีตะกั่ว
นี่อ่ะ
ลุยต่อ
เฮ้ สามไม้ยอกแล้ว โอ้ยไม่โดนปาก โอ้ลูกไส้หลาผมมาอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวอ้วนครับ อ้วนมากโอ้ยอย่างอ้วนเลยครับ
สามตัวแล้วนะเนี่ย
นี่วันนี้พระเอกวันนี้พระเอก
สามตัวแล้วนะเนี่ย สามตัวแล้วนะเนี่ย
แจ๋วลูกแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แล้ว
คำมาแรงมากกับหิวขึ้นมาพูละตัวสองตัวนะครับเนาะน้าเบียร์ก็ได้ขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วโอ้โหตัวนี้
คนรู้บอยผลงานคุณไปไหนครับคนรู้บอย
ถ้ากินอยู่แต่ไม่ได้ถ่าย
วันนี้คุณให้ลูกชายคุณแบกแล้ว
ฮะ อ่ะอีกหนึ่งตัวปลานะครับตะขออะไร
ซีโอแบบไม่มีตะกั่ว
โอเค คำแล้วครับพี่น้องครับ หางานไปเรื่อยๆนะครับเนาะอีกเก้านะครับก็คงจะได้ลำล่ากันแล้วนะครับเนาะ นั่น กัดไม่โดนอ่ะโหย กัดไม่โดน กัดไม่โดน <laughs> ตัวบเลยเฮ้ย เอาละ เอาละครับ ว่าแล้วว่าตัวนี้มันต้องเอา โอ้โห โอ้โห มาทั้งยวงเลยครับ <laughs> โอ้โหกระโดดหลุดเลยอ่ะ เฮ้ยเสียดายครับตัวนี้ ใหญ่ครับตัวนี้ <laughs> โอ้เสียดายเสียดายครับพี่น้องครับมากินเอาตอน น้ำแรงนะครับเนาะกินดีกินจัดเลยครับกัดทีๆเลย ผลงานรวมนะครับ7 ตัว 3 คน7 <laughs> ตัวก็ถือว่าป่ามันบ่ค่อยกัดครับมันนี่แล้วก็มาช่วงบ่ายละ
ตัวคนสองตัวครึ่ง
นะครับเนาะแล้วก็ เก็บละนะครับ ใส่ปลาทูโอ้โหวันนี้ผิดคาด ไม่คิดไม่ฝันว่าจะไม่กินเลย มาเมื่อนี้โอ้ยเอาดีครับ หา6 ตัว 7 ตัว ด้วย แต่มื้อนี้ก็เอา บ่ได้ย้อนใส่ปลาทูก็ได้ย้อนตะขอความระบวยครับพี่น้องครับ7 ตัวแต้มร่วม โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ จะค่ำคือเก่านะครับผม มาตั้งแต่ช่วงบ่ายเนาะได้ลงเบ็ดตีเบ็ด ผลก็ปรากฏว่า ไม่ค่อยกินเลยเนาะไส้ปลาทู ไม่อย่างเลย กาแฟจะลั่งบ่ น่ากลัว ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับ
เอาว่าก็
งวดหน้าเอาไหมนะครับใส่ปลาทูนี่แต่งวดที่แล้วนะครับทริปที่แล้วนี่โอ้รู้สึกว่ากินดีครับกินเยอะกินเยอะกินเนาะลุงเนาะเอาวันนี้พี่แฮมเป็นพระเอกนี่ลูก
แน่นอน
ชนะนะเบียร์
ใช่
ได้ยินข่าวว่าต่อให้ระเบียร์2 ตัวแล้วพี่แฮมตัวหนึ่ง โอ้ แล้วคนแพ้ทำไง เอาหมิ่นหม้อนี่บอกลูก
โอ้โห
เออได้แล้วได้แล้ว
เยอะเยอะ เยอะ ท่านแจ้งได้สามตัวเท่ากัน
เอาหม้อ ทาหน้าบอ
ได้สามตัวเท่ากันเอาคนได้ปลาตัวเดียวกันเนาะ
โอเคนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวงวดหน้าแก้มือกันไหมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการลงไส้ปลาทูหรือว่าการตีนะครับผิวน้ำนะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับตะขอคนละบวย 3 OCO แบบมีตะกั่วแบบไม่มีตะกั่วนะครับอยากได้ก็ inbox กันเข้ามาก็ได้นะครับ Facebook หรือว่า ID Line นะครับเบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe ช่อง Roklankhankong ด้วยแม่น่าเจอกันที่ไหนติดตามไว้ดีติดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง Roklankhankong คลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนครับผมน้องครับออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่าน Roklankhankong กันทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ See you
ไป
วันนี้แปลกเลยไม่ไปติดกล้องเลยวันนี้
นี่ไม่ได้ป๋าดิ